สวัสดีครับ ผมผมเป้บ้านใหม่รถมือสองนะครับ เข้าใหม่สามคัน ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับเชฟโรเลตปีสองพันหกกระจกไฟฟ้าตัว แอล ที นะเครื่องสองพันห้าเครื่องของมันเร็ว แปดหมื่นเก้า ดี แม็ก เอส แอล เอ็กซ์ ปีสองพันหกอ่า ไฟออกหูแล้ว ขายแสนแสนสองหมื่นเก้าพันอ่ะคันนี้คันนี้แสนสองหมื่นเก้าพันคันนี้วีโก้สีไม่สวยนะครับ body ไม่สวย ขายเก้าหมื่นเก้าปีสองพันเจ็ดเอาขายตามสภาพนี้อ่ะ นี่นะ นี่นะเพื่อนๆวีโก้ตามสภาพ ปีสองพันเจ็ด เก้าหมื่นเก้านะครับ นี่เนาะจะปีศูนย์เจ็ดคันนี้นี่นะจะขายตามสภาพก่อนนะเพื่อนๆเดี๋ยวไม่ไม่ไม่เก็บงาน รถเก็บงานเยอะจัดนะครับ เนี่ยภายลงภายในใช้ได้นะมันก็ประมาณนี้นี่นะนี่นะครับเนาะยังไม่ได้ล้างนะนี่นะครับสตาร์ทติดทุกอย่างปกติหมดนะสตาร์ทติดแต่ body ไม่สวยคันนี้ body ไม่สวย body ไม่สวยคันนี้ body ไม่สวยเก้าหมื่นเก้าปีสองพันเจ็ดเครื่องสองพันห้านะครับนู่นอันนี้มันแตกฝั่งนู้นนะนี่นะนี่มันแตกนี่มันแตกเนาะใครรับได้ค่อยมาเอานะครับคันนี้คันนี้ ปีสองพันหก เอส แอล เอ็กซ์ เครื่อง ไอเทค นะครับ ปีสองพันหกเนาะอ่าคันนี้ขายแสนสองหมื่นเก้าพันคันนี้รถโคตรสวย บอกตรงหน้าเดิมท้ายเดิมเดิมหมดนะครับคันนี้สวย คันนี้ไม่เก็บงานไม่ได้ไม่ได้เก็บอะไรสักสักอย่างเลยนะครับ ขายได้เลยแสนสองหมื่นเก้าพันสนใจทักมานะครับ คันนี้เป็นเชฟโรเลตโคโลราโดตาสองชั้นนะ ปีสองพันหกคันนี้เป็นตัว แอล ที นะครับ เครื่องสองพันห้าคันนี้ขายตามตามสีตามสภาพเนี้ยอ่าเดี๋ยวเปลี่ยนยางให้ใหม่ยางหลังนะแปดหมื่นเก้านี่นะครับ ขายประมาณนี้เลยเนาะไม่ไม่น่าเกลียดนะ สีมันก็ใช้ได้ นี่ผมให้เดินดูรอบคันให้ นี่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 วีโก้คันนี้นะครับ แล้วก็ใหม่สามคันนะซื้อเข้ามาสามคัน เนี่ยครับเชฟโรเลตปีสองพันหกเนาะแปดหมื่นเก้าอันนี้ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวว่าเอ๊ะไปถ่ายด้านหลังให้ดูนี่นะวีโก้วีโก้เก้าหมื่นเก้าเพื่อนๆแต่ body ไม่ค่อยสวยนะ บอกไว้ก่อน สีไม่สวย body ไม่สวยนะครับ ใครรับได้เข้ามาเอานะเขาขายกันอยู่แสนห้าแสนหกตอนนี้ถ้าทุกอย่างมันได้นะครับ อันนี้พูดถึงว่า อันนี้สภาพผมยังไม่ได้ปรับนะฮะเก้าหมื่นเก้าคันนี้ เล่มเอกสารรอนะครับ รอประมาณสองสัปดาห์วีโก้ปีสองพันเจ็ดเครื่องสองพันห้า เก้าหมื่นเก้าอินเตอร์บนนะครับ แล้วก็ อ่า D-Max เอส แอล เอ็กซ์ แสนสองหมื่นเก้าพันแล้วก็เชฟโรเลตตาสองชั้น แปดหมื่นเก้าพันบาทนะครับ โอเค สำหรับที่ใครชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นี่นะครับ อ่า ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ